ครับอาราธนาพระคุณเจ้านั่งกำหนดจิตได้เลยนะครับ
ปริตวานเมตังสเมตาพะทัน ตาเอาไม้นั่นมาครับ เสียงนี้มันไม่ดังเอาไม้นั่นมาลอยมา โอ้ยเสียงไม่ดัง
ฮัลโหลฮัลโหลไม่นี่ครับ
เอาไม้นั่นมาเสียงมันไม่ค่อยมีแล้วไฟมันอ่อน บริตวานเมตังสเมตาพะทัน ตาวิกิตจิตตาปริตังปนัน โตสเกกาเมจารุเปกิริสิกิรตเตจันตริเขวิมาเน ทีเประเตจะคาเมตรุวนกหาเนอาราเมวนุมิเกเตภูมาจยันตุเทวาจลตลวิสเม ยากะกันทัปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุวนันโต สา ทโวดูลาสัพปุริสาตั้งหลายตั้งยิ่งใจสุนันตุจุงจักฟังยังวรวจนังยังบาลีธรรมอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าอันใดสันติแก่ในสำนักแห่งผู้ข้าตั้งหลาย ยากะคันทัปนาคาคือว่าลูกเทวดาติทันตาอันจักอยู่ภูมิมา จะอยู่เหนือแผ่นดินก็ดีสักแกในเมืองฟ้าก็ดีกาเมในกามโลกคือเมืองคนและจันฟ้าตั้งหกก็ดีรูเป อันอยู่ในรูปประพรหมสิบหกก็ดีคิริสิคิระตะเตอันอยู่จอมเขาขึ้นบางบนก็ดี จันตลิเขอันอยู่ในอากาศก็ดีวิมานเนอันอยู่ในวิมานคำภาษาก็ดีทีเปอันอยู่ในตวีปในเกาะก็ดี รัฐเทจะอันอยู่ในเมืองก็ดีคาเมอันอยู่ในบ้านในนิคมก็ดี ตรุวนกหาละเนอันอยู่ในป่าไม้คุมเครือเขาก็ดีคูหาวันทุมอันอยู่ในเถื่อนถ้ำก็ดี แกหาวันทุมอันอยู่ในเฮือนก็ดีเขตแต่ในให้นาก็ดี ชลธาจงพิจารณาดูลัสเม ในน้ำในบกในที่บ่อลาบ่เพียงใจยันโต จงมาโสตุงเพื่อจะฟังยังวรวจนังยังธรรมจักกัปปวัตตังภาริธรรมอันประเสริฐแห่งพระพุทธเจ้าณพระธาตุเจ้าเดเกิงบัดนี้เตอ ธรรมสวนากาโลยัมพทันตา ธรรมสวนากาโลยัมพทันตา ธรรมสวนากาโล อายัมพทัน ตา สมันตาจักวเรสุอัตระกจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชาชาสุนันตุสักขโมกขทัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะปาราณสียะ ราติอิสิปตาเนมิคาทายเยตันตราโกภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปปาจิเตนะนาเสวิ โยจายังกาเมสุกามาสุขาลิกานุโยโคหิโนคัมโมปุตุจานิโกอนาริโยอนาถสันนิโตโยจายังอัตตกิลมาตา ทุโกอนาริโยอาดาดาสนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธจักขุการณิ การณิอุปสมายาอาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตตติกตามาจาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา อภิสัมพุทธจักขุการณิยานาการณิอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตตติอายะ อริโยอัตถังคิโกมัคโคสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต อาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกาเวมัชฌิมาปฏิปตาตถาคเตนะภิสัมพุทธจักขุ ญาณกาลเนอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตตติอิทังโคปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจะชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามารณัมปิทุกขังโสกะ เทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโกทุกโกปิเยหิวิปโยโกทุกโกยัมปิชนาลปฏิตัมปิทุกขังสังกิต ปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโกปานาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายัมตัณหา ภาวิกานันทิราคาสหคาตันตันดาราตันดาราภินันทินิสยาทิทังกัมมตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโก ภิกขเวทุกขานิโรโตอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาเสสวิราคานิโรโต ปฏินิสสโกมุตติ ลายโยอิทังโกปานาภิกขเวทุกขานิโรธกามินิปฏิปตาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโกสยเตตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวะ สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปอนาโนโสเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิ อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโกปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเปอนาโนโสเตสุเตสุจักขุอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุต ตังโกปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนาโนโสเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาทิญาณัง ปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเว อานาโนโสเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโกปาทิตัง สมุทัยโยอริยสัจจังปหาตปันติเมภิกขเวปุเพอนาโนโสเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกตปาติตังโกปานิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปาหินันติเมภิกขเวปุเพ นุสุเตสุธัมเมสุจักขุโอตาปาติญาณังโอตาปาติปัญญาโอตาปาติวิชาโอตาปาติอาโลโกตาปาติอิตังดุกานิโรโธ สัจจันติเมภิกขเวปุเพอนาโนโสเตสุธัมเมสุจักขุโอตาปาติญาณังโอตาปาติปัญญาโอตาปาติวิชาโอตาปาติอาโลโกตาปาติตังโกปานิตัง อริยสัจจัง กาตปันติเมภิกขเวปุเปอนาโนโสเตสุธัมเมสุจักขุโอตาปาติญาณังโอตาปาติปัญญาโอตาปาติวิชาโอตาปาติอาโลโกตาปาติ ปานิตังทุกขานิโรโตอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเปอนาโนโสเตสุธัมเมสุจักขุโอตาปาติญาณังโอตาปาติ อุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกตปาติอิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปตาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนาโนโสเตสุธัมเมสุจักขุโอตปาติ อุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกตปาติตังโกปานิตังทุกขานิโรธคามินิปฏิปตาอริย ภาเวตปันติเมภิกขเวปุเพอนาโนโสเตสุธัมเมสุจักขุโอตปาติญาณังโอตปาติ อุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกตปาติตังโกปานิตังโลกานิโรธคามินิปฏิปตาอริยสัจจังภาวิตันติเม ปุเปอนาโนโสเตสุธัมเมสุจักขุโอตปาติญาณังโอตปาติปัญญาโอตปาติวิชาโอตปาติอาโลโกตปาติยาวากิวันจเมภิกขเวอิเมสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทัสสะกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุตังอาโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวะเกโลเก พระเกสะพระมะเกสะสมานาพระมานิยาปัจจยาสเทวมนุสสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงาภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิยโต เมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทัสสะกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุตัง อาทาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาลเกสพระมะเกสสมานะพระมานิยาปัจจยาสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิทิสัมพุทโธปัญจัญญาสิยาทัญจปานาเมทัสสนังอุทปาติอากุปาเมวิมุตติอายะ จาตินาติตาเนโบนาภวติธรรมโวจาภะคะวะตามานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุเกมัสสมินจาปันนวยากรณาสมิปัญญมาเน โกนัญญาสวิลาจังวิตามาลังธรรมจักโขโอตาปาติยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติภาวติเตจะภะคะวะตาธรรมจักเก เทวสัทธามนุสสาเวสุเอตัมภะคะวะตาภาลานาสียังเอสิปตาเนเมกาตาเยอนุตตรังธรรมจักกังภาวติตังอัปปติวัติยังสัมมาเน พระมเนนาวาเทเวนาวามาเรนาวาพามุนาวาเกนะจีวาโลกัสมินติภุมานังเทวานังสัทธาสุตวาจตุมหาราชิกาเทวะ มนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตามนุสสา ยามานังเทวานังสัตตังสุตวาดุสิตาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมารณาติเทวาสัตตามนุส นิมารณตินางเทวานังสัตตาสุตวาปรานิมิตวาสาวติเทวาสัตตามนุสสาเวสุงปรานิมิตวาสาวตินางเทวานังสัตตาสุตวาพระมปริสัจจเทวา มนุสสาเวสุงพระมปริสัจจานังเทวานังสัตตาสุตวาพระมปโลหิตาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงพระมปโลหิตานัง สัตตาสุตวามหาพรหมเทวาสัตตามนุสสาเวสุมหาพรหมานังเทวานังสัตตาสุตวาปริตาภาเทวาสัตตามนุสสาเวสุมาริตาภานังเทวานังสัตตาสุตวาปมานา สัตตามนุสสาเวสุงอปมานาภานังเทวานังสัตตาสุตวาภัสสาระเทวาสัตตามนุสสาเวสุงอภัสสาระนังเทวานังสัตตาสุตวา สัตตามนุสสาเวสุงปาริตาสุภานังเทวานังสัตตาสุตวาอัปปมานะสุภาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงอัปปมานะสุภานังเทวานังสัตตาสุตวาสุภากินากาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงสุภา กานังเทวานังสัตตาสุตวาสัญญิสัตตาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงอาสัญญิสัตตานังเทวานังสัตตาสุตวาเวหปาลาเทวาสัตตามนุสสาเวสุงเวหปาลานัง สัตตาสุตวา เทวาสัตตามนุสสาเวสุงอาวิหานังเทวานังสัตตาสุตวาตัปปะเทวาสัตตามนุสสาเวสุงอาตัปปานังเทวานังสัตตาสุตวาสุทัสสะเทวาสัตตามนุสสาเวสุสุทัสสานัง สัตตาสุตวาสุทัสสีเทวาสัตตามนุสสาเวสุ เทวทังสัตตังสุตวาอากานิตากาเทวาสัตตามนุสสเวสงเอตัมภะคะวะตาปาราณสียังอิสิปตาเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังภาวติตังอปติวัติยังสัมมาเนนาวะพระมเนนาวะเทเวนาวะมาเรนาวะพระมุนาวะ วาโลกัสมินติติหเตนะทาเนนะเตนะมุเตนะยาวะพระมโลกาสัตโตอัมพุคันชีอายัญจทัสสะสหสีโลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิปัมมาโน ราโรโอปาโสโลเกปตุลาโหสิอติกาเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาตาโกภะคะวะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตตาโภโกนัญโยอัญญาสิวัตตาโภอัญโยติติตังอายสามันโตโกนัญญาสาอัญญาโกนัญโยตเววะนามะอโหสิติธรรมจักกปวัตตนะสุตังนิติตังโกนัญโยภัตติโยวัปโปมหานาโมจะอัสสจิเอเตปัจจะ เทราปัจจวัคคีติวุจเรติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิตุอนุตตโร สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะกโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญญิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุกานิอัตตา ปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสะติปะหุงสหัสสมะปินิมิตาสาวุทันตังวิเม โหติตาโกลาสเสนะมาลานานาทิตามาเวตินาจิตาวะมุนินโตตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคาลานิมาลาติเรกามาภิยุจิตาสัพพรติงโกรัมปนารวะกามะกามัส ขันติสุทันตาวิตินาจิตาวะมุนินโตตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคาลานินาลาคิริงกาจาวารังอติมาตาภูตังทวันกิจากามาสานิวาสุทาลุนันตังเมตังบุเสกวิตินาจิตาวะมุนินโตตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคาลานิโอกิตากากามาติอัตตัง รุนันตังทาวันติโยชนะปะตังกุลิมาลาวันตังอิติปิสังกตมโนจิตาวะมุนินโตตันเตชะสะภวัน จายมังคลานิกัตตวานากัตตมุทานังเอวกาปินิยาจินจายทุตตวาจานังชนะกายมัจเจสันเตนะ วิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตัป อาติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิ ปุจคังวิปุทังมหิติงปุเตนะเทระปุจเกนะธรรมาปยันโตเอโตปเตสาวิเทนาจิตวาโมนินโทตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิ ติติปุจเกนะสุตตาหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิติปากาพิธานังยานังกาเตนะเวเทนาจิตวาโมนินโทตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลาเนตาปิพุทธชยมังคลาอัตตกตา ตินาทิเนสละเตปตันติหิตวานาเนกาวิวิตาเนจุปัตถวานิโมขังสุขังอาทิกามยานาโรปัญโย พุทธานังชีวิตาสานาสกาเกนะจิอันตรายโยกาตุงตาธาเมหนตุอติตังเสพุทธัสสะภะคะวะโตอปติอัตยานังอนาคตังเส ภะคะวะโตอปติหตายานังปัจจุปันนังเสพุทธัสสะภะคะวะโตอปติหตายานังอิเมหิติอิธัมเมหิสัมมานาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโตสัพพังกายกัมมังญาณปุปังญาณานุปริวัตังสัพพังวจีกัมมังญาณปุปังกัมมังญาณานุปริวัตังสัพพังมโนกัมมังญาณปุปังกัมมังญาณานุวัตังอิเมหิชาหิธัมเมหิสัมมานาคตาสะพุทธัสสะภะคะวะโตนัตติฉันทัสสะหานินาติธัมมเทสนายหานินาติวิริยสหานินาติสนายหานินาติสมาธิทัสสหานินาติวิมุตติญาณหานิอิเมหิทวาทัสสะหิธัมเมหิสัมมานาคตาสะพุทธัสสะวัตโตทัตถิตวานาติระวานาติอภุตังนาติเวกาจิตตังนาติปยาวตามโนนาติอปติสังขารุเปกาอิเมหิอัตตาลสหิตเมหิสัมมานาคตัสสะ วัตโตธัมโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังนาเตตถาคตัสสะกายทุจริตังนาติตถาคตัสสะวจีทุจริตังนาติตถาคตัสสะมโนทุจริตังนาติอติตังเส ภะคะวะโตปฏิหตายานังนาติอนาคตังเสพุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหตายานังนาติปัจจุปันนังเสพุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหตายานังนาติสัพพังกายกัมมังญาณานุปุปังกัมมังญาณานานุวัตตังนาติสัพพังวจีกัมมังญาณานุปุปังกัมมังญาณานานุปริวัตานาติสัพพังมโนกัมมังญาณานุปุปังกัมมังญาณานานุปริวัตังอิมาดารานัง ทาสมาสัพพสัตตานังคานังเรนังสังสารพยาภิตานังอาคังมหาเตจังอิมังอนันทธารานาปริตันทะเรวะเรปริปุจจายตัสสะกายเวสนากามายาโอตาเกนาลากายาอาเกนะตะหยานานาปายาวิโกนาเอกาหะ ทวิหารโกนาติหารโกนาจตุหารโกนามัตตกานาโมลหะกังมนุสเสหิอะมนุสเสหินะหิสกตังธารนังมาริตังยาตากาตาเมชาโลมหาชาโลจาริเตมหาจาริเตภุเกมหาสัมปทังมหาสัมปทังภูตังกามะอิตังมังคลังอิมังโกปานานันทธารณปริตังสัจจสเตหิ ทโกติหิภาสิตังวัตเตอวัตเตขันนาเวอาคันดาเวโนเมอโนเมเสเวอาเสเวกายเยอากายเยธารเตระเนอิลิมิลิอาติลิโยลุเขมหาโยลุเขภูตังกามะอิตังมังคลังอิมังโกปานานันทธารณปริตานาวาวุติยาสัมพุทธโกติหิภาสิตังทิติราตันติรามันติลาโลกิลากาลาลาทุปิลาเอเตนะวะเชนะโสติเตหนตุสัพพทาธารณปริตังนิติตังมหากาลุนิโกนาโตหิตายะสัพพปานินางปุเรตวะปาลามิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจ โหตุเตจยมังคลังจยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคะเลอปาลาชิตาปลังเกสีเสปัตตวิปกาเลอภิเสเกสัพพพุทธานังปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขันโนสุมุหุตโตจสุยิตังปัมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจาปทักขินังมัทักขินังมโนกัมมังมณิทิเตวทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลาพันปทักขิเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา สทาโสติภวันตุเตสุโขพุทธานังอุปาโทสุขาสัทธรรมเทสนาสุขาสังกัสสะสามัคคีสามัคคาตังตโปสุโข ชเนตัสสะมิงเยโกตาปฏิจายิโนวิชาจารณะสัมปันโนโสเสโตเทวมนุสเสติวาตาปฏิอาทิโตรติมาปฏิจันติมาสนัตโตกติโย จายิตาปฏิพลมาลาโตอัตถสัพพมโหรตังพุทโธตาปฏิเตชะสา อโรคยาปลมาลาภาสันตุติปลมังทานังวิสาสาปลมายาตินิพพานังปลมังสุขัง เดี๋ยวจะว่าเราไม่มีแรง